ครับผมเฟซพิทักษ์พงษ์วงศ์มณีตามติดชีวิตเจ๊ฝนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทางทาง YouTube คลิปเรียวเฟซนะครับผมติดตามกันได้นะครับผม ตามติดชีวิตเจ๊ฝนครับดูท้องฟ้าเช้านี้ ที่ตำบลบางเมืองนะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมท้องฟ้าอากาศปลอดโปร่งนะครับผม ตะวันก็กำลังจะขึ้นนะเรามาดูกันว่าตอนนี้ประมาณกี่โมงครับ อ๋อตอนนี้ก็ หกโมงสิบห้าจะยี่สิบแล้วนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ อี พี สองนะ อี พี สองนะ อี พี แรกลงไปนะ อันนี้ร้านข้าวเจ๊ฝนกันนะตามติดชีวิตเจ๊ฝนนะร้านข้าว เจ๊ฝนเขามีข้าวเหนียว นะ อันนี้ก็ ข้าวเหนียวอุดรนะ อันนี้ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิ อันนี้มันข้าวธรรมดา ร้านข้าว นึ่ง อบไอน้ำนะ เดี๋ยวเรามาดูอ่าลูกค้าเจ๊ฝนเข้ามาแล้วเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนบ้านที่แสนดีของเราหน่อย อ่าดูเพื่อนบ้านที่แสนดีของเราหน่อยโอ้โหร้านเจ๊ดาวมาแล้วมาแล้วรถตลาดมาแล้ว ของมาแล้วอือหือดูครับผม ผลไม้ ทองครับทองครับทอง ทองที่ตลาดปากน้ำราคาแพงนะครับผมแต่ทองที่เนี้ยราคาถูกมากเลยครับผมเออ
ไม่มีงานทำอีกแล้ว
ราคาถูกมากเลยสวัสดีครับพี่ลีครับโอ้โหนี่เจ๊คนสวยของเรา
สวัสดีครับโชคดีครับ ฝากฝากให้ร้านนี้ด้วยนะ
ครับผมได้ครับได้ครับ
ไปแล้วนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ดูมีดูขนมนะมีขนมโอ้ดูดูลูกค้าเจ๊เขานะลูกค้าเจ๊เขาเยอะ เยอะจริงๆเขาขายดีมากเลย
อะไรเดี๋ยวก็มารอบบ่าย
เจ๊นี้ นี่ดูอาหารสดเมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้ อี พี หนึ่งไม่มีเห็นไหมตอนนี้มาแล้วเห็นไหมครับ เพียบเลยดูปลาทูดิครับอือหือ ฉายาของเขาหน้างอคอหักครับผมไอ้นี้ เออ ดูครับผม โหนี่มีหัวหมู อาหารการกินนะ นี่ไงครับผมผมบอกแล้วกุ้งมาแล้ว หมูมาแล้ว ไก่มาแล้วครับผม เห็นไหม ผมบอกแล้ว เราก็จะมาดูโซนผักนะนี่เห็นไหมผักกำลังมาใหม่ๆสดๆเลยครับผม ผักกำลังมาใหม่ๆสดๆเลย มาที่เดียว จบ ครบทุกอย่างที่เราอยากได้พวกกับข้าว ไม่ว่าจะเป็นพวกเส้นก๋วยเตี๋ยว มะนาวมะละกอพริก ข้าวสารอาหารแห้งไข่นะน้ำ ครบเลยครับผมทีนี้ ครบครบ นะเดี๋ยวเราก็ไปตาม เจ๊นี่นะไอ้ถุงพลาสติกนะ ครับผมโอ้โหนั่นก็ ลูกค้าข้าว อันนี้ก็ เธอ อันนี้ก็จะเป็น พวกไอ้นั้นนะ อาหาร อาหารอาหารสัตว์นะอาหารสัตว์ครับผมพวกอาหารแมวอาหารอะไรประมาณนี้นะก็คืออย่างที่บอกอะมาที่เดียวจบ พวกอาหารกระป๋องน้ำปลาร้านะ น้ำปลา น้ำยาล้างจานอะไรโอ้ครบครับผม มาที่นี่ที่เดียว ครับผม ลูกค้าข้าวเจ๊เขาก็โอ้โหเริ่มมาแล้ว <coughs> เริ่มมาแล้ว อากาศปลอดโปร่งวันนี้ตอนเช้าแต่ตอนเย็นไม่รู้ครับตอนเย็นไม่รู้ เออ แต่เช้าปลอดโปร่ง เย็นไม่รู้ ดูเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่แสนดีเรา
ได้ เก็บขยะ
เอ้ยอย่างนี้เขาไม่เรียกขยะหรอกเออเขาเรียกเก็บของเก่าช่วยเทศบาลทำความสะอาด เออ ตามติดชีวิตเจฝนครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดทีวีดูข่าว กันบ้างนะโอ้ ข่าวทุกวันนี้มีข่าวอะไรมั่งไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้เลย นะ อ่ะ ก็ มาดู ดูเจ๊เขาขายข้าวไปก่อนกันแล้วกัน เดี๋ยวผมก็จะเปิดทีวีดูข่าวหน่อย อ่ะมา โอ้ดูดิดูดู ดูบรรยากาศพร้อมนิมิต กึ่งกลางระหว่างซอยห้ากับซอยหกนะตรงนั้นก็จะเป็นสี่แยกรถก็จะเริ่มติดแล้วครับ รถเราจะเริ่มติดแล้วนะ รถเริ่มติดแล้วรถเริ่มติดแล้ว ครับผม <coughs> คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการทำมาหากินนะเช้าๆนะ คนเรา เออ ก็เหมือนนกอ่ะ เช้าก็ออกจากรัง พากันไปทำมาหากินพอตกเย็นเราก็พากันกลับรัง เออ ดูข่าวหน่อยดูข่าวดูข่าวดูข่าวอ่ะ ว่าบ้านเมืองเราไปถึงไหนแล้วตอนเนี้ย โอ้รัฐบาลรัฐบาลเป็นยังไงบ้างเนาะ หมื่นหนึ่งนี่จะได้ไหมเนาะหมื่นหนึ่งนี่เนาะ เออ
ที่นอนกับยวกเตียงโลดไม่เอาว่ายังใช้นอนไหลอยู่
อ่ะครับผม
เปลี่ยนเครื่องกรองน้ำเลย
ดูไปอีกทีนึงอ่ะเรามาดูข่าวนะดูข่าวดูข่าวกันบ้างว่าเช้านี้มีข่าวอะไรมั่ง
ใจได้อยู่
เออมีข่าวอะไรมั่งเออดูข่าวการบ้านการเมือง
ห้าพันบาทแถมผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ที่ไหนอ่ะที่โฮมโปร
อืม ตื่นเช้ามาก็ดีแหละได้กินกาแฟ อากาศก็สดชื่น นะ เออ ตื่นสายมาก็โอ้ควันรถมลพิษค่อนข้างจะเยอะ ครับผม ค่อนข้างจะเยอะ อันนี้ไม่รู้ช่องอะไรเออตอนนี้ กำลังขายยาอยู่ ทีวีก็กำลังขายยาอยู่
ขายยา
<coughs> ที่บ้านผมเมื่อก่อนตอนตอนเด็กๆถ้าเกิดมีโฆษณาแบบนี้จะไม่เรียกว่าโฆษณานะเมื่อก่อนเขาจะเรียกขายยาเออเพราะว่าผมเคยดูในหนังขายยา
มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม แปดนาทีแล้วนะแปดนาทีแล้วโอเคครับ